สวัสดีค่ะ ช่อง SungFamily นะคะ วันนี้วันดีสามีหยุดงานนะคะ ก็
약 500m 앞 50km 신호 위 반 과속 단속 구간 입니다.
วันนี้ สามีตามใจหนึ่งวัน จะไปสวนดอกไม้นะคะ แถวอินชอนไหมโอป้า
음.
อินชอนนะคะจะเป็นสวนดอกไม้ที่แบบสีชมพูแล้วก็มีดอกคอสซื่อมดซื่อด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปดูนะคะว่าจะมีดอกไม้ให้เราถ่ายรูปไหมนะคะ ก็ดูรีวิวมาแล้วเนาะเมื่อ 3 วัน 4 วันที่แล้วดอกไม้ยังมีอยู่นะคะ คืออากาศที่นี่เริ่มหนาวแล้วนะคะแล้วก็แบบดอกไม้ใบไม้เนี่ยก็คือจะแบบหมดเร็วมากแป๊บเดียววัน1 อาทิตย์หรือ 2 อาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะ ก็หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ โอป้าสวัสดีก่อนเนาะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs>
이거 안 다.
อ๋อโอ้ยเดี๋ยวไปเจอกันที่สวนดอกไม้เลยนะคะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวขอแวะซื้อน้ำก่อน อยากกินน้ำชาเขียว <laughs> 녹차 라떼는 비싸. เพราะว่า
말차 라떼래, 말차.
มัทฉะลาเต้ 가자
응.
อือหือ <laughs> ไปเช็คกางเกงไปไหนโอป้า다시 먹 러시아 콘두부 맛있어? 여기서 맛있어? ของดิฉันนะ มัทฉะลาเต้เพิ่มวิปปิ้งด้วยออนมาจิชินชอน
괜찮아.
โอ้โหแก้วนี้200 บาท แพงมาก 200 บาท ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะ อยู่อินชอนแล้วนะคะ
얘를
โอ้이상해 위험해
뭐 하나 사고 하나 사고 그렇게 해야지.
잠시 후 목적지가 왼쪽에 있 습니다.
하나 사 하 나 사 뭐 빌딩 빌인 해야 돼. 빌 인 똑같아. ตอนนี้ก็จอดรถแล้วนะคะ เดินเข้า เดี๋ยวไปดูว่าข้างในจะมีสวนอะไรบ้าง สวนดอกไม้ยังมีอยู่หรือเปล่า คนยังไม่ค่อยเยอะวันนี้วันธรรมดา คนอื่นเขาหนาวกันมาก <laughs> คนอื่นเขาหนาวกันผัวฉันร้อน คนอื่นเขาร้อนกันผัวฉันหนาวค่ะดู <laughs> ค่ะ อุ้ย กำลังเงียบ อืม 카메라 ดูค่ะ 핸드폰 갖고 왔어? โอ้ยสวยอ่ะ แดดกำลังออก นี่ค่ะ เขาเรียกอะไรนะ พิงค์คือบุลลี่ พิงค์คือบุลลี่ นี่จ้ะ สวยก็จะเป็นทั้งทางเลย นี่ค่ะ สามีค่ะ โอป้า 사진 찍어줘. 꽃은 보호 함치다 สวยมาก พิงค์คือบุลลี่ พิงค์คือ อันนั้นก็จะเป็นทุ่งดอกไม้ 조금 이따가 올까? 저기 가면 돼. 코스모스.
춥다 그치?
หนาวกว่าเพื่อน ร้อนก็ร้อนกว่าเพื่อน
코스모스야 이거.
아이, 코스모스야?
아니야.
아, 코스모스는 저기잖아. 저기. 나는 가봐, 알아. บรรยากาศ อากาศดีมากเลย ไม่มีแดด แล้วก็ไม่มีลม แล้วก็ไม่มีฝน ไปนู่นคอสมอสดีกว่า ขอบคุณสามีพามาสวีท พามาตามใจนะคะวันนี้ จะให้ดูดอกไม้ สวยมาก รูปอะไรไม่รู้ นะคะ ปะ โคโรคาค่ะ <laughs> เยปป้อนู่นเดี๋ยวเราจะไปถ่ายตรงนู้นนะจ๊ะ คอสซึมด ดอกคอสซึมดซือสวยมากเลย ตอนนี้เป็นโอป้า ตั้งกล้อง เป็นสวนแบบไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะ เป็นสวนแบบว่าเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือแบบพอได้เดิน เล่นได้ เพชรโยโบปริวา ไปถ่ายตรงนี้ดีกว่า ไปเร็ว อากาศแบบเย็นสบายมากนะคะ แต่ว่าไม่หนาวนะ แล้วก็ แบบไม่ร้อนอ่ะ อากาศคือกำลังดีอ่ะ แต่ผัวฉันร้อน ไอ้ผัวฉันหนาวค่ะ ดูใส่เสื้อค่ะ เวอร์วัง เป็นอย่างนี้ค่ะ เป็นคนแปลก คือ <laughs> หนาวกว่าเพื่อน ร้อนก็ร้อน เวลาเพื่อนเขาร้อน ตัวเองจะหนาว เวลาเพื่อนเขาหนาวตัวเองจะร้อน มันเป็นคนแบบนี้ <laughs> เป็นคนแปลก โอ้ยบรรยากาศ เดี๋ยวไปถ่ายรูปกันต่อ ยังไม่มีรูปคู่กับสามีเลย 가자 저기 가자 คือเขาไม่ให้ถอดมาสักคือเนาะ เขาไม่ให้ถอดมาสักคือ เพราะว่า เดี๋ยวมันเป็นโคโรนาอยู่เนาะ แต่ว่าเราก็แอบถอดแบบถ่ายรูป โอป้า저기 가볼까? มีหญ้าติดตูดปะ
응,
กด 어디 가, 어디로 가? 저기 가볼까?
그래.
저기 가볼까? เราได้เดินขึ้นมา จุดสุดสูงสุด <laughs> จุดสุดยอด ว้ายวิวดี วิวดีนะคะ อากาศก็ดี ที่นี่แบบไม่เยอะเหมือนแถวบ้านนะ แถวบ้านเยอะแต่เขาไม่ให้เข้า ที่นี่ดอกไม้ไม่ค่อยเยอะนะคะ แต่เขาให้เข้า <laughs> แต่แถวบ้านแบบเยอะกว่านี้ แต่เขาไม่ให้เข้า <laughs> พูดยังไงงง พูดแล้วงง ป้า ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ เพราะว่า มันไม่ใหญ่อ่ะ มันเป็นสถานที่แบบ small เนาะป้าโอเค
음.
ตรงโฮกีตรงหยางจูอะทอข้อ ตรงหยางจูแถวบ้านเราใหญ่กว่าเนาะ แล้วก็ ดอกไม้ก็เยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่าเขาไม่เปิดให้เข้า มีที่นี่ที่เขาเปิดให้เข้าเนาะ ก็ บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะไปไหนต่อนะคะ เดี๋ยวลองคุยกับสามีก่อนว่าจะ ตอนนี้ก็มาถึง
아, 심해려.
เหมือนจะเป็นไชน่าทาวน์อ่ะ คล้ายๆกับไชน่าทาวน์นะคะ
아, 심해려.
สามีเขาจะพามาแนะนำอาหารจีน ไชน่าทาวน์แต่ไม่ใช่ไชน่าทาวน์ที่อินชอนนะ เป็นแบบนู่นดู <laughs> ไชน่าทาวน์อีกที่หนึ่ง มีแต่เป็นแบบถนนคนจีน อาหารจีน จะพามากินกุ้งอะไรก็ไม่รู้ กุ้งผัด คลุกซอสอะไรเขาอะของประเทศจีน ของจีน มาตามรีวิว เขาบอกอร่อย ตอนนี้ก็จอดรถแล้ว เดิน เดินไปร้านกุ้ง ไม่รู้ร้านไหน
여기 맞나? 아, 없나?
ท่ามาเนี้ยท่า เดินไป กุ้งอะไรก็ไม่รู้ นำ เดินนำ
난 뭐야? 음,
มีกะหรี่เอ้ยเขาเรียกว่าขนมปับเอ้ยขนมเปี๊ยะปะ
이게
อืม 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 เรียนด้วย ทุเรียนอ๋อ
2만 7,
พันนะ
4만 원, <laughs> 3만 원.
อ๋อ
어,
พ่อเดมเซชัว
어,
ทุเรียนแบบกีบเดียวแพงมาก
간 같은 거 있잖아.
เป็ดอ่ะโอป้าโอเรียเนี้ยโอรี
오리 머리.
อ๋อคอเป็ด อะไรพวกนี้หอมมากคอเป็ดพะโล้อ่ะ
맞 아, 맞아.
เจอแล้วนะคะร้านนี้ มาตามรีวิว
아, 그래.
นี่ออกทีวีด้วย
놀라는 게 있어?
ร้านนี้ นี่ค่ะ จะกินกุ้ง ดูเมนูก่อน มาเปิดเมนูดูดิ อ่านออกปะเนี่ย สั่งมาโลด เมนูนี้ นี่ก็ฮันนะ
응.
กุ้งอะไรอ่ะ มาร่าลงเฉียว ชื่ออะไรนะ เนี่ย 35,000 มาร่าลงเฉียว มาแล้วนะคะ
응?
มาล่า เป็นกุ้งแล้วก็แบบ
뭔데?
คลุกซอสโอตุโกว
어,
ใส่ผักชีโรยหน้าข้างบนเนาะคล้ายๆจะคล้ายๆบ้านเราไหม อ่ะมอโกปะ ให้นางลองกิน <laughs> ร้อน ตึกโก
조금 있다.
ท้อเตือ คือโกร้อนนะคะ เดี๋ยวมันยังร้อนอยู่ กลิ่นแบบเครื่องเทศแรงอ่ะ 이거는 새우는 그 중국 거야?
몰라.
อ่า กุ้งก็ไม่รู้ว่าใช่กุ้งของ ที่ไหนอะค่ะ นางก็ว่าไม่รู้เหมือนกัน ตัว
우와.
어때? 응? 어때? No speaking. <laughs> 알아줘. 어때요?
매워?
안 매워 ไม่เผ็ดมาก
괜 찮아?
แต่ว่า เหมือนผัดผงกะหรี่บ้านเราเลยอะแค่เคอรี่อ่ะแทกุกตุยโซ
어?
เหมือนปูผัดเหมือนกุ้งผัดผงกะหรี่อ่ะ เกลี้ยงแล้วนะคะ คนกินเยอะสุด ปากแดงเลย กินหมดแล้ว นี่จ้ะ เผ็ด เผ็ดแบบ เนี่ย ปากบานเลย เหมือนใส่น้ำพริกเผาค่ะ พามาเลาะถนน ตลาดจีน ไชน่าทาวน์
됐어요?안 사면 돼요.
아니요 다 했어?
응.
다 갖고 왔어?
됐어요? 빵 안 먹어.
얼마나요?
빵 됐어?
아니, 이제
응.
ตอนนี้ก็กำลังจะกลับบ้านนะคะ วันนี้ก็ไปเที่ยวสวนดอกไม้มา แล้วก็มาแวะ ตลาด ถนนไชน่าทาวน์ที่ไม่ใช่ตรงอินชอนเนาะ อีกที่หนึ่งอยู่ในโซลนะคะ ก็ไปกินกุ้งอะไรนะ หม่าล่า หม่าล่ากุ้งหม่าล่า
마 라 룽샤
ลุงชา ก
마라 룽샤.
็ หม่าล่าลุงชา เผ็ดปากบาน
약 3km 앞 직진 방향입니다.
กุ้ง มันเป็นกุ้งอะไรก็ไม่รู้อ่ะ แล้วมันแบบตรงหัวมันมีสีแบบมันเป็นส้มๆ เหมือนแบบเป็นไข่มันเนาะ เขาคล้ายเรียกว่ามันมั้ง รสชาติก็โอเคนะ แต่ว่าแพงอ่ะ 35,000นะจานนั้นอ่ะ แล้วก็ นี่ค่ะ ก็ซื้อขนมของประเทศของจีนนะคะ ถนนที่เราไปเดินเมื่อกี้ก็คือจะมีแต่คนจีนนะ คนเกาหลีคือน้อยมาก ไปได้ขนมไข่มา อร่อยไหม มาชิโซ โมโกโซ
Sweet.
หวานนางเกบอกว่าหวานนะคะ แล้วก็ไปได้ขนมปัง อะไรขนมปังทอดแบบยาวมาก <laughs> อุ้ย เดี๋ยว อันนี้ค่อยไปกิน แล้วก็ไปได้เหมือนแบบขนมอะไรนะเขาเรียกคล้ายๆกับ บ้านเราเขาเรียกกะหรี่ปั๊บไหมเออน่าจะเป็นกะหรี่ปั๊บแหละ เนาะนี่ค่ะ ข้างในก็จะเป็นไส้ถั่วดำ เดี๋ยวค่อยจะกินตอนนี้แบบอิ่ม แล้วก็ ซื้อ มันเผามา แล้วก็อะไรนะ เหมือนซาลาเปาไส้หมูสับอะค่ะ ซื้อมานี่ซาลาเปาไส้หมูสับ ลูกละ1,000 วอนเนี่ย1,000 วอนก็ประมาณ25 บาท26 บาท เนาะ นี่ค่ะ แบบว่า ไม่อร่อย <laughs>
Yeah.
ไม่อร่อยเลยคือสู้บ้านเราไม่ได้หรอก สู้ของไทยไม่ได้หรอก รสชาติมันก็เป็นแบบจืดๆเนาะแล้วก็กลิ่นเครื่องเทศอะแรงอะของจีนอะ คือเหมือนใส่น้ำพริกเผาหรือว่าอะไรสักอย่างมันนี่แหละมั้ง ก็กลิ่นแรง แล้วก็ได้มาแค่นี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะวันว่างอร่อยนางอร่อยค่ะ
อร่อย
วันว่างของสามีก็พาเมียไปเที่ยวแล้วก็ไปหากินอะไรตามภาษา เนาะ ก็คลิปนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะโอป้าสวัสดีครับปอน โอป้า มัวแต่กินอยู่นั่น
อืม
<laughs> โอ้ยไปแล้วค่ะฝากกดติดตามคลิปด้วยนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะ กดไลค์กดแชร์กดแบบ subscribe กดกระดิ่งอะไรอย่างนี้ สั่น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 ลงคลิปใหม่มาก็จะได้แบบเด้งขึ้นมาเห็นคลิปเราก่อนเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะไปแล้วค่ะกลับบ้านก่อนนะคะ Go home Go home ดูค่ะโซรถติดมาก จะถึงบ้านกี่โมงเนี่ย